เคยสงสัยกันไหมครับว่าการลงทุนใน Unit Link เนี่ยนอกจากลงทุนตามพอร์ตที่แนะนำของบริษัทในแบบประเมินความเสี่ยงแล้ว เรามีแนวทางในการจัดพอร์ตการลงทุนสำหรับ Unit Link อย่างไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINK Club on Air ผมณัฐดนัย วงศ์ธรรมจากฝ่ายพัฒนากลยุทธ์ Unit Link นะครับ จากข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เราพบว่า 92% ของคนที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนเนี่ยเกิดจากการจัดสรรสินทรัพย์ลงทุนหรือการจัดพอร์ตนั่นเอง เพราะฉะนั้นการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยจึงสำคัญมากๆสำหรับการลงทุนนะครับวันนี้เราเลยจะมาคุยกันว่าเฮ้ยเรามีแนวทางการจัดพอร์ตอย่างไรบ้าง นอกจากการจัดพอร์ตที่เราเห็นกันอยู่แล้วที่ AA แนะนำคือพอร์ตการลงทุนในแบบประเมินความเสี่ยงทั้ง 5 พอร์ตตามระดับความเสี่ยง แต่จริงๆแล้วเนี่ยในการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยนอกจากแบบประเมินความเสี่ยงที่มีพอร์ตการลงทุนที่แนะนำแล้วเรามีวิธีการจัดพอร์ตการลงทุนแบบอื่นไหม เราจะมาหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับ ในการจัดพอร์ตการลงทุนนะครับ เราต้องดูปัจจัยต่างๆ 3 ด้านด้วยกัน ด้านที่1นะครับ เราต้องดูทัศนคติในการรับความเสี่ยงของผู้ลงทุนนะครับ ส่วนที่ 2 คือความเหมาะสมกับเป้าหมายทางการเงิน และส่วนสุดท้ายคือความเหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจในระยะยาวนะครับเรามาเจาะลึกกันที่ด้านที่1นะครับ คือทัศนคติในการรับความเสี่ยงของผู้ลงทุนนะครับ ข้อนี้อธิบายง่ายๆครับ ก็คือว่าผู้ลงทุนคนนั้นรับผลขาดทุนได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าพอร์ตการลงทุนเราเนี่ยโอกาสขาดทุนเท่าไหร่ จากข้อมูลย้อนหลังนะครับ เราพบว่าตราสารทุนหรือหุ้นเนี่ยขาดทุนสูงสุดประมาณ 80% ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเรายอมเสียก้อนนี้ได้เลยทั้งก้อนเนี่ยครับ ก็คือโอกาสรับหุ้น 100% พอร์ตการลงทุนเป็นหุ้น 100% เนี่ยก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเรารับหุ้นไม่ได้ล่ะก็ให้แบ่งสัดส่วนไหมครับ เช่น ถ้าวันนี้เราบอกว่าเรารับผลขาดทุนได้ 40% มากกว่า 40% แล้วเรากินไม่ได้นอนไม่หลับละ เราก็อาจจะเหลือหุ้นแค่ 50 ตราสารหนี้อีก 50 ก็แบ่งสัดส่วนตรงนี้ลงไป อันนี้คือด้านที่1ครับ ปัจจัยที่2นะครับคือความเหมาะสมกับเป้าหมายทางการเงิน อันนี้เราดู2อย่างนะครับ ก็คือ1ผลตอบแทนเนี่ยมันเหมาะสมกับเป้าหมายทางการเงินของเราไหม ถ้าเราบอกว่าเราต้องการเป้าหมายทางการเงินเนี่ยแล้วเราต้องการผลตอบแทน 8% แต่เราลงตราสารหนี้ล้วนเลย 100% โอกาสที่ลูกค้าหรือว่าผู้ลงทุนเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายทางการเงินของเขาเนี่ยก็ไม่มีถูกไหมครับ ส่วนที่2คือความสำคัญของเป้าหมาย เราต้องดูด้วยว่าเป้าหมายเนี่ยมีความสำคัญกับผู้ลงทุนขนาดไหน เช่นผมขอยก2เป้าหมายนะครับ เป้าหมายแรกนะครับเป็นเป้าหมายการศึกษาบุตรเนี่ย เป้าหมายเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าค่อนข้างสำคัญ 2 เป็นเป้าหมายในการท่องเที่ยวต่างประเทศสำหรับ2เป้าหมายเนี่ยความเสี่ยงที่รับได้จะไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับ เพราะว่าการศึกษาน่าจะสำคัญกว่าเป้าหมายที่เป็นการท่องเที่ยว ปัจจัยสุดท้ายนะครับ และเป็นปัจจัยที่ผู้ลงทุนหลายๆคนเนี่ยละเลยไป ก็คือปัจจัยด้านเศรษฐกิจระยะยาว บางคนบอกว่าเฮ้ยเราลงทุนระยะยาวทำไมต้องติดตามข้อมูลข่าวสารทางเศรษฐกิจ ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราต้องไปติดตามข้อมูลข่าวสารทางเศรษฐกิจทุกวัน วันนี้ดาวโจนส์เป็นยังไง วันนี้หุ้นบวกหรือหุ้นลบ แต่เราให้มองผลตอบแทนระยะยาวของสินทรัพย์ เช่น ถ้าเราย้อนกลับไป 20 ปีที่แล้วครับ อัตราดอกเบี้ยของตราสารหนี้อยู่ประมาณ 7%แต่ปัจจุบันนะครับ ตราสารหนี้ดอกเบี้ยไม่ถึง 2% เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของภาวะเศรษฐกิจตรงนี้ครับ ก็มีส่วนสำคัญในการวางแผนการลงทุนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเงิน ทีนี้นะครับมันมีอีกหนึ่งประเด็นสำคัญสำหรับการลงทุนใน Unit Link เลยก็คือว่าบางคนนะครับมองว่าเฮ้ยการลงทุนใน Unit Link เนี่ยเป็นประกันเราต้องการความปลอดภัย ลงทุนในตราสารหนี้ 100%หรือพอร์ตการลงทุนของลูกค้าเนี่ยมีความเสี่ยงที่ต่ำเกินไป ตรงนี้ครับจากข้อมูลเราพบว่าลูกค้า 2 คนลงทุนในหุ้น 100%แล้วเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ กับอีกคนนึงลงทุนในตราสารหนี้ 100%เลย จากข้อมูลของเราเราพบว่าคนที่ลงทุนในตราสารหนี้ 100%เนี่ยโอกาสที่กรมธรรม์จะแลปมีสูงกว่าคนที่ลงทุนในหุ้น100แล้วเกิดภาวะเศรษฐกิจวิกฤตด้วย ดังนั้นในการลงทุนเนี่ยครับเราไม่ใช่ลงทุนในความเสี่ยงสูงเกินไป หรือต่ำเกินไป แต่เราต้องดูการลงทุนให้เหมาะสมกับผู้ลงทุนคนนั้นๆด้วย ในระดับความเสี่ยงที่เหมาะสม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตสาระความรู้ความบันเทิงดีๆ อย่างนี้ต่อไปนะครับสำหรับพี่ๆตัวแทนนะครับ อย่าลืมลงทะเบียนรหัสตัวแทนที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อลุ้นรับของรางวัลสุด Exclusive ของเรา ยังไงวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแชร์ไอเดียพอร์ตการลงทุน 3 แบบ 3 สไตล์สำหรับ 3 เป้าหมายทางการเงิน